ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสอดสอดนะจ๊ะ นี่วันนี้นะครับเราจะลองมาดำหา ปลาเล็กปลาน้อยในลำธารกันดูบ้างนะครับเปลี่ยน feel เพราะอะไรนะครับ ในลำธารแบบนี้มันอาจจะฟลุกเจอของใหญ่ก็ได้ โหไอ้ขี้โม่ <laughs> น้ำในอ่างอะมันขุ่นนะครับก็เลยต้องมาหาคลิปแบบนี้แหละนะครับนี่สูงสุดคืนสู่สามัญนะครับนี่เราจะใช้ฉมวกแหลมแบบนี้ลองดำยิงกันดูนะครับใต้หินนะครับน่าจะได้ปลาไม่มากก็น้อยนะเดี๋ยวเราลองดูนะครับบรรยากาศนะครับสวยมากนะครับนี่แต่เสียดายปีนี้น้ำยังมาไม่เต็มนะครับฝนยังมาไม่เยอะ
ขอนำเสนอเพื่อนร่วมอุดมการณ์วินเมืองชอด
ตรงจุดนี้นะครับน่าจะมี ปลา ซ่อนอยู่บ้างนะครับไม่มากก็น้อย
ขณะนี้เราได้ทำการ มุดทะลุลงไปยังก้นแอ่งน้ำลำธารที่ใสที่สุดในแม่สอดแล้วเนื่องจากว่า ในอ่างเก็บน้ำนั้นเราดำไม่ได้ใครที่ติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดก็โปรดได้เห็นใจเนื่องจากว่าทุกตอนนี้นะครับ ทุกสถานที่ก็จะไม่มีน้ำใสๆให้ยิงสักเท่าไหร่ทริปนี้เป็นทริปหาปลาเล็กเอามาทำเหยื่อปลากดมาทำเหยื่อหมักเพราะฉะนั้นแล้วเป้าหมายที่เราเห็นเราค่อนข้างที่จะยิงไม่ค่อยเป็น เห็นตัวนั้นก็จะยิงตัวนี้เห็นตัวนี้ก็ไม่อยากยิงตัวนั้นเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยถือปืนลมมันไม่เคยยิงไซส์นี้ <laughs> เคยยิงแต่ไซส์แบบว่าฝ่ามือครึ่งโล ไซส์โลขึ้นไป ไอแต่ปลาพวกนี้บอกไว้ก่อนนะว่าเขาโตได้แค่นี้แหละเขาไม่ได้จะใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ไม่ได้เป็นการทำลายพันธุ์ปลาแต่มันเป็นปลาลำห้วยที่มันเป็นปลาพื้นถิ่นเนี่ยตัวจะเล็กๆแค่นี้แหละนะครับ ก็ดูนะครับอยู่กันเป็นฝูงเป็นฝูงทำเอาคนอย่างผมเนี่ย หลายใจไปเลยนะครับไม่รู้จะยิงยังไงไอ้ตัวนี้ก็ยิงไหมยิงยิงไม่ยิง <laughs> ยิงก็ยิงวะ นะครับอย่างนั้นเดี๋ยวไม่ได้เหยื่อปลากด
ตัวแค่นี้เองนะครับ เอาเอาไปทำเหยื่อปลากดนะครับ คลิปนี้เรามาเหนือเซียนนะครับ โอ้โหยิงเข้าไปแล้วหนึ่งจึก
เล็งระยะใกล้จึ๊กเข้าไปพลาดนะครับไม่เซียนจริงไม่ค่อยจะโดนนะสามทางเนี่ยผมยิงไม่ค่อยโดนนะพลาดซะส่วนใหญ่จึ๊กอีกที่อ้อยยางวดนี้นะครับเรียบร้อยได้เหยื่อปลากดแน่ๆนะครับยกนิ้วให้ยกนิ้วให้ very good very good ไอ้หนูแหม การตามหาปลาเล็กก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากนะครับเนื่องจากว่าไซส์ปลาที่เล็กแล้วก็ใช้นี่ครับเหล็กมือก็คือพูดง่ายๆไม่ค่อยคล่องเนาะเพราะว่าปกติจะเล็งด้วยปืนนะครับก็จะง่ายกว่าเล็งแบบนี้มันไม่สามารถที่จะยื่นไปด้านหน้าแล้วก็เล็งปล่อยนะครับผ่านหน้าก็เป็น ลั่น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 นะครับก็พลาดซะส่วนใหญ่นะครับว่าวเยอะนะครับเพราะว่า ประสบการณ์ยังไม่มีนะครับห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับใช้เหล็กมือนี่นะครับก็หลายใจนะครับปลาก็จะค่อนข้างที่จะเร็วปลาเล็กนะครับถ้ายิงพลาดหนึ่งครั้งปลาจะแตกฝูงแล้วก็จะตื่นทันทีนะครับถ้าเราดำเนี่ย ก็คือเทคนิคนะครับถ้าจะยิงก็คืออย่าพลาดนะครับในปลา ลำห้วยหรือปลาที่เคยโดนคนมาเล่นงานบ่อยๆนะครับเพราะจุดนี้จะใกล้ๆกับหมู่บ้านกะเหรี่ยงเขาก็จะมาหาปลากันตามวิถีชาวบ้านนะครับก็จะเป็นอะไรที่ ปลาคุ้นชินกันดีนะครับเห็นคนก็ปลาก็จะตั้งการ์ดไว้ก่อนนะถ้าดังปุ๊บฉันหนี
หนึ่งแอ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแอ่งอุ้ย แอ่งหินน่าจะมีปลาหลบซ่อนอยู่ เดี๋ยวลองดูกันว่าจะมี ไซส์โตขึ้นมาหน่อยไหม หรือว่าจะมีแต่เบบี
มาเรามาดูกันนะครับว่าเปิดไฟแล้วปลาอยู่ไหมปรากฏว่าปลาตื่นไฟมากนะครับ พอเห็นแสงไฟปลาจะไม่อยู่ปลาจะแตกตื่นนะครับเนื่องจากว่าน่าจะโดนกันบ่อยนะครับเห็นแสงไฟปุ๊บไม่อยู่นะครับในกรณีแบบเนี้ย เวลาเราไปดำน้ำที่ไหนก็ช่างนะครับถ้าเป็นปลานิลนอนหลุมเนี่ยนะครับหรือว่าปลาชนิดอื่นๆนะครับ ถ้าเราสายไฟแล้วเขาจะนอนนิ่งโดยปกติวิสัยแต่ถ้าบ่อไหนนะครับ เห็นไฟปุ๊บวิ่งปุ๊บนะครับรู้ได้เลยว่ามันใส่ตีนหมาเนี่ยรู้ได้เลยนะครับมันโดนบ่อยนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับอันเนี้ย ท้าได้เลยครับต้องโดนครับเพราะว่ากลางคืนเนี่ยผมเคยมาแล้วก็มาเจอเขาหาปลากันเหมือนกันนะครับแต่มันก็ดีครับที่มาดำยิงปลาไม่ได้มาช็อตไม่ได้มาระเบิดนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยังโอเคอยู่นะครับแต่เราก็จะยิงได้ยากหน่อยนะครับเนื่องจากว่าปลาเนี่ยจะเปรียวมากนะครับ สังเกตอาการดีๆนะครับไม่ยอมอยู่นิ่งนะครับพอเรายิงไปปุ๊บเสียงเหล็กเนี่ยไปกระทบกับหินนะครับมันจะดังแก้งแก้งนะครับปลาจะอยู่ไม่นิ่งนะครับแล้วก็จะไม่ค่อยให้เข้าถึงตัวเท่าไหร่นะครับจากทีแรกเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บลงน้ำครับลงเบาๆพอเบาปุ๊บเนี่ยปลาจะอยู่นะ โอ้โหนี่นะครับดูความเซียนของผมนะครับหินหินเนี่ยผมยิงกระจายกระจายเลยนะ ไอ้ยังจะมามีหน้ามาโม้อีก <laughs> ก็ทำไงได้นะครับอยากจะได้เหยื่อปลากดเนื่องจากว่า
กลิ่นปลาแม่น้ำเนี่ยนะครับ หรือลำห้วยนะครับ ปลาพวกน้ำบี้นะครับ ปลาพวง ปลาอีมูดเนี่ยนะครับ พวกเนี้ย จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างคาวมากนะครับ แล้วก็เวลาเรามาทำเหยื่อปลากดเนี่ยจะเป็นตัวล่อและส่งกระจายกลิ่นได้ดีมาก แล้วปลาที่ผมตามหาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูก็คือปลากดหมูนะครับ เป็นปลาที่ มีอยู่ที่ แม่น้ำเมยชายแดนไทยพม่านะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็คือจะขึ้นมาจากแม่น้ำสารวิน ก็เป็นอีกหนึ่งปลาอีกหนึ่งชนิดที่ผมเนี่ยอยากจะเก็บมาในคอลเลกชันนะครับ ยังไม่เคยตกได้ตามตื้อมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว ก็ยังไม่เคยได้เลย ก็เลยต้องใช้นี่แหละครับ สูตรเหยื่อทำเองถึงจะเข้าท่าคิดว่าอย่างนั้น มาเรามาดูรูปปลากดหมูนะครับ ปลาที่ผมใฝ่ฝัน เจ้าปลากดหมูเนี่ยสามารถยาวได้ถึง สองร้อยเซนติเมตรเลยนะ อ่า เป็นปลาที่หากินนะครับ พื้นน้ำกินปลาเล็กกุ้งเล็กนะครับ สัตว์น้ำเล็กๆเนี่ย แต่ผมนะครับใช้ปลา ไปตกก็ไม่ได้กินนะครับ ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ก็เลยจะต้องมาทำเหยื่อปลากดนี่แหละ ส่วนใหญ่ที่เขาได้นะครับ เขาก็ได้จากเหยื่อปลากดนี่แหละนะ มาว่ากันแล้วนะครับ ก็มาดูภาพบรรยากาศใต้น้ำกันต่อนะครับ เราก็ต้องมาค้นฟ้าคว้าดาวหาวัตถุดิบเพื่อที่จะเอาไปปราบเจ้าปลายักษ์นะครับ ผมไปตกมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ก็เลยไม่เอาลงในช่อง YouTube นะครับ เพราะว่าผมมีจรรยาบรรณพอ แน่ๆ ก็มันแห้วนะ เอาลงไปนะครับ อาย คนเขาอุตส่าห์มาดูแล้วไม่ได้ปลานะครับ เดี๋ยวโดนด่ากบาล โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินมาอีกหนึ่งจุดนะครับ เดินตามต้นน้ำมาเรื่อยๆ จุดนี้จะเป็นแอ่งนะครับ เนื่องจากว่าเป็นฝายและจะมีแผ่นหินแตกอยู่ใต้ฝาย พวกปลาต่างๆนะครับ ก็จะเข้าไปอยู่ข้างใต้ แล้วก็ดันทรายออกมาปิดนะครับ เหมือนเป็นการปิดอุโมงค์นั่นแหละนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของปลาแม่น้ำจริงๆนะครับ เป็นปลาลำธารที่เขามีวิถีชีวิตเพื่อการปกป้องตัวเองแบบนี้นะ เขาจะดันทรายมาเป็นเนินนะครับ ปิดรูใต้หินนะครับ เดี๋ยวลองดูจริงไม่จริงอย่างที่ผมพูดนะครับ ตอนนี้ก็ ดำลงไปนะครับ เพื่อที่จะ ค่อยๆดูลาดตระเวนดูก่อนว่า เอ๊ะ มีตัวไหมนะครับ เพราะแอ่งแบบนี้มันไม่น่าจะรอดสักเท่าไหร่ เพราะว่า คนเวลามาก็ต้องหาที่มันเป็นแอ่งมีน้ำเยอะนะครับ เพราะว่าปลาเนี่ยจะตกหลุมถูกป่ะ อ่า นะครับ ก็วัดดวงกันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับแอ่งนี้ ปลาเล็กๆนะครับ จะเยอะมากนะครับ เนื่องจากว่ามันมีหลุมนะครับ หรือว่าเป็นแผ่นแตกอยู่ใต้ ฝายเก่าเนี่ยนะครับ ดูนะครับ สังเกตนะครับ ปลาเล็กจะเยอะมาก แต่ผมไม่มีความสามารถที่จะยิงได้หรอกนะครับ เพราะว่า ตัวเขาเล็กแล้วเขาว่ายอยู่กลางน้ำนะครับ ไม่รู้จะยิงยังไงจริงๆ ก็ ถ้าไม่ใช่เพราะเป้าหมายที่จะเอาไปทำเหยื่อปลากดเนี่ย เอาตรงนะไซส์เนี้ย <laughs> ไม่เคยยิงเลยนะครับ ไม่เคยเอาเลย แต่ที่มา ตอนนี้นะครับผมกำลังคลืบคลานเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆจุดที่เป็นแผ่นหินแตกนะครับ ใต้ฝายนะครับ แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากทราบว่า เหยื่อปลากดที่ผมทำนั้นหน้าตาเป็นยังไงเหมือนที่ตลาดขายไหม สามารถกดเข้าไปชมในช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดได้นะครับ ใน playlist ตกปลานะครับ ก็สร้าง playlist ไว้หลายๆ playlist นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดำน้ำยิงปลาตกปลานะครับ ขี่ม้าหญ้าแพงโกล่า การลักน้ำนะครับ ป่วนผีนะครับ แล้วก็ป่วนเมนู ป่วนพุง โอ้ย มันจะเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็นี่แหละคือชีวิตจริงนะครับ ที่ที่ทำอยู่ทุกวันนี้
ปลาพวงไปฝูกเลย
นี่นะครับ เหมือนที่บอกไว้นะครับ ใต้ใต้นี้นะครับ จะเยอะมาก แล้วก็ปลาพวงนะครับ จะเยอะจริงๆ แต่จะไม่สู้ไฟนะครับ เวลาปิดไฟจะออกมาออกันนะครับ อยู่ตรงเนินเนินนี้นะครับ อ่า แต่พอเปิดไฟปุ๊บนะครับ จะไม่ยอมออกมา ก็แสดงว่าต้องโดนบ่อยแหละนะครับ ถึงกลัวแสงไฟแบบนี้ อ่า ก็เลยคิดว่าปิดไฟแล้วรอปากรูดีกว่านะครับ อาจจะได้ตัวบ้าง แล้วก็เป็นไปตามคาดนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ นี่นะครับ ปลาพวงออกมาแล้วเห็นไหม พอผมปิดไฟปุ๊บนะครับ เขาจะออกมา แน่ นี่นะครับ คือประสบการณ์นะครับ ถ้าดำแล้วนะครับ เราจะรู้ แต่ถ้าใครไม่ดำ จ้างให้ก็ไม่รู้นะจ๊ะ เพราะว่าลักษณะปลา นิสัย พื้นที่นะครับ ต่างๆ เนี่ย ปลาจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตั้งเหล็กไว้จอ จะออกมาไหม ออกมาไม่มา นะครับ มันก็ว่ายนะครับ ไม่ใช่ไม่ว่าย มันก็ว่ายอยู่ด้านในแหละ แต่ขยับเหล็กปุ๊บนะครับ ก็พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดนะครับ ยิงไม่โดนนะครับ ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ร่ำไปนะครับ ก็ยังว่าแหละเนาะ ชีวิตใครใครก็รัก นั่น แล้วไปดำทำไม เราก็เลยเดินมาต่อนะครับ ที่ต้นห้วย ค้นฟ้าคว้าดาวกันไปเรื่อยๆ สองคนบ้าๆบอๆ <laughs> น้ำตื้นซะขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าเรามีเป้านะครับ เรารู้ว่าเราจะหาปลาไปเพื่ออะไร เอาไปทำอะไรเนี่ย เราก็จะมีความพยายามที่จะเดินไปตามจุดๆนั้นนะครับ อันนี้เดินกันเป็นกิโลนะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับ
เนี่ยใต้เนี่ย
เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับเจอแก่งไหนเอาหมด
เออ
นี่นะครับ ก็เป็นปลาอีมูดนะครับ กับปลาพลวงนะครับ แล้วก็จะมีปลาน้ำบี้หรือปลาหน้าบี้นะครับ ปลาพวกเนี้ยกลิ่นน่ะจะคาว ก็เดินหาปลานะครับกันจนมืดนะครับได้มาประมาณหนึ่งกิโลกว่าได้นะครับที่จะเอามาทำเหยื่อก็ถือว่าทริปนี้นอกจากจะได้ปลาแล้วยังได้พักผ่อนหย่อนใจได้เห็นลำธารเล็กๆนะครับดำผุดดำว่ายเห็นปลาว่ายไปว่ายมานะครับเราก็เอามาแค่พอเป็นเหยื่อนะครับตามที่เราต้องการส่วนที่เหลือนะครับก็ปล่อยเขาแพร่พันธุ์กันต่อไปนะจ๊ะก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะจ๊ะแล้วก็วินเมืองชอดนะครับสำหรับปลาเล็กๆเนี่ยต้อง tag team กับเขาเลยเนื่องจากว่าช่องเขานะครับเขาทำเรื่องของการใช้เหล็กมือเนี่ยยิงเนี่ยโดยเฉพาะนะครับก็ฝากกดติดตามช่องวินด้วยนะครับลองไปดูได้แวะดูได้นะครับแล้วก็คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะดำน้ำในอ่างใหญ่ให้ดูเนื่องจากว่าน้ำเริ่มใสแล้วนะบวกกับว่า สภาพน้ำนะครับและปลาเนี่ยตอนนี้กำลังเข้าน้ำลดนะครับอาจจะมีคลิปดีๆให้ได้ชมกันก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนด้วยนะจ๊ะ